สวัสดีครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พาเข้า หัวไร่ปลายนาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ใกล้จะปีใหม่แล้วครับพี่น้องครับ มาเก็บผักอีตู่นาครับพี่น้องครับ ก่อนเขาสี เหี่ยวแห้งครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ต้นแมงลักนาหรือว่าผักอีตู่นาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ผักอีตู่นาครับ เลือดต้นแมงลักนาครับพี่น้องครับใบแมงลักนาครับพี่น้องครับ กลิ่นหอมฉุนแรงครับพี่น้องครับ
บางหม่องเหี่ยวหมดเลยเนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้าอันนี้ใบยังสดอยู่ครับแต่
มันเป็นสีม่วง
เขาเป็นแก่ตัว ใบเขาเป็นสีแดงสีม่วงครับพี่น้องครับ
นี่ต้นเหี่ยวอยู่ทางไหน
กลิ่นหอมฉุนครับ
สรรพคุณมีหยังแหน่
เอาไป ตากแห้งครับพี่น้องครับ ต้มน้ำดื่มแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ แก้ ปวดท้องขับลมพี่น้องครับช่วยให้ผายลมได้ดีครับ
คนสมัยก่อนเราเวลายามเบิดไร่เบิดนาเพิ่นสิมาเก็บพี่ติ๊กเนาะ
จ้า จ้า
แล้วเอาตอกมัด
จ้าเอาตอกมัด แขวนไว้ครับพี่น้องครับ น้ำขังบ้านขังเฮือนครับพี่น้องครับ
เวลาฉุกเฉินก็มาต้มกิน
จ้า เป็นสมุนไพรด้วยพี่น้องครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ
ต้นนี้เหี่ยวแล้วนี่
แก้ ทำให้ผายลมได้ดีครับพี่น้องครับ กลิ่นหอมฉุนแรงครับ
ขยายพันธุ์ด้วยหยังพี่ติ๊ก
เมล็ดครับ นี่เมล็ดของเขานี่ครับอีตู่นาครับเป็นดอกสวยครับ
ต้นนี้สวย ต้นนี้ก็สวยพี่ติ๊ก
จ้า
นี่
กลิ่นหอมฉุนครับพี่น้องครับ หอมครับ ดมและกะเฮ็ดให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยครับพี่น้องครับเขากินข้าวแรงหอมหอมฉุนแรงครับ
ใช้ส่วนไหนเนี่ยพี่ติ๊ก
ใช้ได้ทั้งต้นเลยครับพี่น้องครับ ทั้งรากทั้งต้นทั้งดอกเขาเลยครับต้มน้ำดื่มครับตากแห้งครับ
ช่วงนี้พอดีเก็บเลยกำ
จ้า
ลังแก่เป็นยาเนาะ
จ้า
โอ้บุตรเต็มหนึ่ง
กลิ่นหอมฉุนครับพี่น้องครับ หอม ต้มน้ำดื่ม เฮ็ดให้ละกระเพาะอาหารของเราไหลลมได้ดีครับพี่น้องครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ เวลาเราต้มเราก็สิใส่ประมาณนี้ครับ
ล้างก่อน
จะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดครับ ก็สิประมาณนี้ครับ หม้อหนึ่งครับ นี่ครับ ต้มน้ำดื่มพอให้น้ำยาของเขาออกมาครับ อย่าต้มแบบเข้มข้นนะครับ แบบพอน้ำยาไหลออกมาเขาก็ดื่มได้แล้วครับพี่น้องครับ ครับ พาเบิ่งความสวยงามครับทีนี้ครับ
ได้หลายเนาะพี่ติ๊ก
จ้า มื้อนี้ก็พามารู้จักผักอีตู่นาครับ สมุนไพรโบราณครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เคยพาใช้ครับพี่น้องครับ เวลาท้องอืดท้องเฟ้อ ต้มน้ำดื่มได้ครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่อยู่หัวไร่ปลายนาครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้อีติ๊กแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ